New Year
Happy New Year อ้า
อยู่ คุยแล้วลงตรงไหนเอ๊ะตรงนี้แล้ว มันที่สิบนาทีอะไร เอามาดูหน้าต่างนี้มา
กุยเห็นไหม ติงอย่างนี้ถือว่ามันอัดอยู่หรือเปล่า
ไหน ใช่
ใช่ไหมอัดอยู่ฮะ
อันนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า
กุยทันไหมนั่น อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็น
ภาพอาชีพทั้งหลาย สวัสดีครับ นี่ขาครับ นี่ครับ
ช่างภาพ
วันนี้ค่ะ
สุดแล้วครับมาดูสุดแล้วสุดแล้ว
คือจองจอง <laughs> เป็นไพอไอ้นั่นมาก
เฮ้ย สวยมากเลยอะเท่ากับปีที่เราไปดูเลยอะ ความสวยนะ
โอ้ว่ามันหนีไปกับพวกบูรณา เออ ยอด
ทำไมได้ยินทางขวาด้วยอ่ะ
ดูตรงราวตากผ้าก็ได้นะ
เห็นชัดเลย
สวยดีอะ
ใช่ใช่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ วิวดีก็ไปดูเออตรงนู้นก็สวย
เห็นไหมบังไหม บังวิว
บังอะแต่ว่า
บังอ่ะตรงเนี้ย
ทุกคนก็คงตัวสูงกว่าเรา
ทางขวาก็เห็นเห็นเปล่ามีจุดปุ๊บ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 
ไหนอะ
ทางขวามันมีนิดหน่อย
มันมั่วในของเนี้ยเอ้ย ตรงนั้นก็มีอะทั่ว London เลยอะ
ชัดกว่าไปดู
เออใช่
เออว่ะ
แล้วของติงมันซูมเข้าไปได้เหรอ ไม่ได้หรอก แต่มันก็สวยอยู่ตรงมันยิ้มแล้ว
อุ้ยโทษครับพี่
มัน
ซูมได้
มันครอปได้ทศ
อ่าใช่ resolution มันเยอะ โอ้
โอ้
My God
แล้วอัดแล้วเสียงมันเข้าปะเนี่ย
เข้าดิ
ติดไอ้เท่เท่มันติดบิ๊กเบนเนี่ยนะกับไอ้
เอาเหรอ
Parliament
ดูมันแบบ
โอ
สวยอ่ะ My God
้
เราอัดวิดีโอปะเนี่ย
อัดอัด
อาจ
เยี่ยม
Happy New Year
Happy New Year
เสือปุ๋ยแล้ว
หัน
กุย เสร็จพอดีหรือเปล่า
หันไปกอดคนข้างๆ
อิว
เยี่ย
แผวหนีเลย
นี่ก่อน
นี่คือการบิน
บ้านเราไม่เห็น แหม
สวยอ่ะ ทำไมมันเล่นเยอะกว่า
โอ้ สีชมพู โอ้
เฮ้ยจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
จะได้จะได้ภาพถ่ายคุณภาพนี่ยากเหลือเกินนะ
ใครอ่ะ
ลืมอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ขนาดเราเตรียมตัวตั้งนานเรายังลืมทุกอย่างเลยอะ
โอ้
มันปูนปูนด้วยอ่ะ
ปูนปูน
อ๋อรถไฟสวัสดีปีใหม่
เออรถไฟสวัสดีปีใหม่
อ๋อมีสายลั่นโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมือสั่นเดี๋ยวมือมือกดแล้วแบบ ไม่งั้นก็ใช้โฮชัตเตอร์สองวิก็ได้
ก็เนี่ยผมจะโปรให้ดู
โฮทั้งโฮทั้งสายลั่นเลยนะ
มันเอาไว้ทำอะไรสายลั่น
จะได้มือไม่โดนกล้องไงจะได้ไม่สั่น แดก อืมคุณภาพ
กดไม่
คุณภาพไทยคุณภาพ
สวยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ได้ช็อตมันเด็ดเปล่าเออ
ไอ
เราว่ามัน
้
เราว่ามันคุ้มกับกว่าไอ้คนที่ไปอยู่ตรงนั้นอีกนะ
ใช่แล้วก็ว่า ไม่หนาวด้วย
หนาวน้อยอ่ะ
หนาวน้อย
แต่เราได้วิดีโอตลอดเลยเนี่ยแบบดูมัน
ใช่ตั้งแต่แรกเลย
save อยู่หรือเปล่า
แต่จริงภาพออกมาสวยไหม
ใช่ไหม
เฮ้ย อย่าหมุนกล้องดิไปทางนี้ <laughs> เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอ่ะ
จริงภาพเป็นไงเนี่ย
โอเคนะ แต่ว่าเราว่ามันต้อง crop เอาอ่ะ แต่ crop มันชัดอยู่
อืม
เดี๋ยวเราโหลดให้ดู เฮ้ย มันมีแจมด้วยอ่ะ ฝั่งนี้ก็มี
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยชุดนี้ถ้าจะเด็ดชุดนี้ถ้าจะเด็ด
ฝั่งขวาก็มี นี่เหรอซ้ายเหรอ
มายัง ตุมตุมตุมอ๋อเอ้ยเอ้ยฝั่งอ๋อฝั่งขวามันก็มียิงด้วยเนาะ
ไอ้สีแดง มีมีมี
ตุมตุมตุมตามตุมตามว้า
ที่จริงมันน่าจะมีอันอันนี้อันนึงใช่ไหมแล้วมีทางขวาอันนึงนะ อันนู้นน่ะทางขวา
จ้ะ
ตุมตามตุมตาม
เห็นไหมเนี่ยกุย
ไม่
Happy New Year New Year <laughs> วู้
บ้าไปด้วย
ปีมังกร
ปีชง ปีหน้า
เย้ ชงอะไรกาแฟ
นี่ Londoneye โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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 เปลี่ยนสีอ่ะ
อุ้ย
ว้า
โอ้
ยิงปุ้งปังปุ้งปัง
Londoneye ระเบิด
เออเฮ้ยช็อตช็อตนี้เท่
สวยครับ
สวยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็มี
มันมีให้คนขึ้นไปบน Londoneye ไหมหรือว่า
ไม่เป็นไร
อุ้ย
ปังปังปังโอ้
แต่
นี่จุด
ทางขวาก็มีอ่านไม่ทันเลย
มีที่ไหนอาริวอล์ก อ๋อ
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหม
โหสวยอ่ะ เพราะว่าถ้าไปดูใกล้ๆมันจะมีพวกตึกพวกอะไรบัง ถ้าถ้าวิวไม่ดี
ใช่ เบียดคนด้วยหนาวด้วย อือหืออือหือ
พี่กดไม่หยุดเลยนะกุยกุยได้กดยัง
บายแล้ว
ไหน
จัดจัดเต็ม
จัดเต็มเหรอ
สู้ไรไรก้า
<laughs>
เดี๋ยวโพสต์ลงมาแล้วแข่งกันเดี๋ยวเราไป อ่า
เดี๋ยวเราคล้องครอปก่อนนะ
ต้องไป process แล้วมาโพสแข่งกันนะ
มันต้องอยู่ที่ตากล้องด้วยเนาะอืม ไอ
อันเนี้ยสวยอ่ะ อาจจะสวยกว่าที่เราไปตรงนั้นอีกพี่โอม เพราะว่านี่พลุพลุระดับชาติ
เรา แหมแหม เราไปแล้วเราก็กลับสองปีที่แล้ว
โต
เนาะ <laughs> อุ้ยสีชมพู
โอ้กี่นาทีเนี่ย
อุ้ยนี่สวย อันนี้สวย โอ้ชมพูขาวดูดิ มันครึ่งเดียวเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ
เห็นสิ
มอง
มาสวยนะ
อุ้ยเขียวเหลือง
ดีแล้วล่ะ เรา
อุ้ยชมพูขาว
ซีแบบขั้นบันไดไง
ชอบชุดนี้ ชอบชุดนี้ ชมพูขาว
ดีนะเนี่ยที่เราเปลี่ยนแบตก่อน เราเตรียมตัวไง
ดีนะเนี่ยที่เราเลือกมา
<laughs> ต้องขอบคุณเราใช่ไหม
ก็ขอบคุณพจน์ที่โทรตามมา
ใช่
นอนอยู่บ้าน
เราโทรมาให้ชวน
แล้วเราก็เป็น เป็นตัวยืนที่ดี
อ๋อ
เราไม่ไป <laughs> เราไม่ไป
<laughs>
อยู่บ้านแล้ว
ชิชะ อ๋อ
ต่อ
หมดแล้วเหรอ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
นี่โอ้
โอ้ยเหมือนรู้เหมือนรู้
จัดหนัก เหมือนมันนานกว่าทุกปีหรือเปล่า
เราก็ว่า
ห้านาที
โอ้โห สวยงาม ปูปะปูปะ ด้านขวาเราก็มี ด้านขวาเราเป็นลูกกระจิบ เฮ้ย ลูกหัวใจ โอ้ สีแดง โอ้ สีแดง เหมือนซากุระ โอ้ ยัง เอาอีก เอาอีก โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้
หมดยัง
เหมือนจะหมดแล้ว ยังไม่หมด
ฮี
เย้ โอ้ยมีสีฟ้าด้วย
มันมีพวกไอ้ตึกพวกนี้ป่ะมันเลยสวย
ทำไมอ่ะ
ไม่มันมีแบบ Londoneye มีบิ๊กเบนมีอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่เพราะมี London Eye อ่ะ โอ้
สวยอ่ะอันเนี้ย นะเป็นดอกเลย
เออ มันตรงบิ๊กเบนเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ย ตรง เออ ตรงบิ๊กเบน
มันฟ้ามันเปิดด้วยบางวันก็ไม่เห็นนะไกลขนาดนั้น
เนาะ โอ้โห จัดหนัก
เอาคุ้มเลย
ฮะ
คุ้มเลยเห็นคนแบบเป็นร้อย
คุ้ม
ใช่
โอ้โห สีแดง อุ้ย อันนั้นมีไส้ด้วย
อุ้ย ทำไงอะสอดไส้ครีม
เนี่ย
ไม่ใช่
มีไส้สีขาว
แต่ประเทศจีน
พุจากประเทศจีน
อ๋อ โอ้ นี่เจ๋ง ดูดิ
เออว่ะ
เออ เมื่อกี้เจ๋ง อุ้ย สวยงาม
ถ่ายไม่ทันแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันเยอะอะ
โอ้ ไม่เป็นไร เราถ่ายวิดีโอ
โอ้
อุ้ย
อ้า
ไฮไลท์
สวยจังเลย
เดี๋ยวระวังนะ
เออ
ไม่มียิงอะไรเนี่ยเป็นเลเซอร์
นี่อะไรเราจับไว้
รอบ
โอเค โทษที
ตอนนั้นนาย
เอ้า
เฮ้ยอันนี้สวยอะดูดิมัน
ปล่อยแสง เออ
อะไรอะ
เล่น
เท่ดี แล้วนายปล่อย
อาร์ต อาร์ต อย่างนี้ทำยังไงอะ
แล้วนั่นไอ แค่อันนี้มันฉายแสงเฉยๆนะ
เขาเป่า เขาเป่าลม
มาแล้ว
จริงเหรอ หมดแล้วเหรอ
บายบาย
บายบาย Welcome New Year เย้ จุ๊กกู
นะ
หมดแล้ว เราดูรอบๆเมืองกันบ้าง
มันจะลองเหมือนกัน
<laughs>
ทำไมมันต้องยื่นออกไปด้วย
หมดแล้ว
เสียวอะไร ถ้ามันหล่นก็ลงไปเก็บ
ปาก
อ้าว รถไฟ
รถไฟนี่วิ่งข้ามปีเลยอ่ะ
ไม่มีคนนั่งเลย เออคนคน
โอ้ ยาวมากรถไฟ
บัสฟรีด้วยเหรอ
โอ้ฟรีแต่ว่าฟรี
จริงเหรอรถฟรีเหรอ หมดแล้ว
เป็นไงสา
หลักมาก
สวยมาก
กดกดเลยไหม กดอัดปะ